ครับ มื้อนี้ก็มาสูบน้ำขี้หมูใส่ข้าวครับ ปีนี้แล้งคักครับ หว่านข้าวได้ 10 กว่ามื้อแล้ว ฝนทันได้ตกมาอยู่ นี่ครับ แล้งครับ แล้ง อุบาทว์ปีนี้ ก็ว่าสิแม่น มื้อแลง เอ้ย มื้ออื่น เออ มื้อแลง นี่ครับ ผมมาสูบใส่มื้อเช้านี่ 2 ชั่วโมงได้ส่ำนี้หนึ่ง เอาปั๊มไดโวจุ่มน้ำครับ เนี่ยครับ นี่เป็นฟาร์มหมู คอกหมูครับ น้ำที่เป็นบ่อพักขี้หมู เอ้ย น้ำล้างคอกหมูครับ ขี้หมูมันก็ตักไปตากอยู่ นี่ครับ เอาปั๊มจุ่ม สั่งมาจากไอ้ช้อปปี้ครับ มื้อวานก็เลยลองมาใส่เบิ่งครับ พอใช้ได้ครับ ราคารวมขนส่งนำก็ 900 กว่าบาท ไอ้ขนาด 1 นิ้ว ปั๊มไดโว เสียบปลั๊กแล้วก็ถิ่มไปลงในน้ำจุ่มครับ นี่ครับ อยู่ในน้ำครับ เดี๋ยวบ่เห็นครับ น้ำขุ่นโพด เนี่ยครับ น้ำขี้หมู สูบไปใส่ข้าว ปีนี้ปุ๋ยแพง ใส่ข้าวคือสิเขียวดี ลองเบิ่งครับ มันสิดีบ่ หรือว่ามันสิโพดขี้หมูงามคักโพดบุ แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ แต่ว่าบ่แม่นขี้หมูครับ เป็นน้ำล้างคอกหมูครับ ไหลมากับน้ำฝนรวมกัน มันก็เลยได้เต็มสาง ก็เลยสิดูดใส่ข้าวพอดีมันแล้ง นี่ครับ ไปต่อสายไฟมาจากคอกหมูครับ แล้วมาเสียบใส่กับไอ้เครื่องปั๊มไดโว แล้วก็ถิ่มลงน้ำ แล้วก็ส่งท่อสายยาง 1 นิ้วมา นี่นะครับ ใส่นา นี่ครับ ก็พอได้อยู่ ก็คันสิเปิดไอ้น้ำใต้ดินซับเมอร์ โอ้ย ช่วงนี้ก็ออกไปครับ เพราะว่าคนเปิดหลาย เทิงโซลาร์เซลล์นำ แต่ว่าอันนี้สูบใส่ได้ปุ๋ยนำ ได้ยูเรียนำครับนี่ น้ำล้างคอกหมู ก็สิมารอเบิ่งผลงานครับว่ามันสิเขียวดีบ่ เขียวดีคือใส่ขี้หมูบ่ เนี่ยครับ แล้งครับ แล้งบ่ทันตกจักเทื่อ นั่นนะครับ บรรยากาศทุ่งนา หว่านข้าวได้ 10 กว่ามื้อแล้ว 15 มื้อแล้ว ฝนทันได้ตกใส่อยู่ ส่ำคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ นี่ล่ะครับ ดูดน้ำล้างคอกหมูใส่ข้าวครับมื้อนี้